และจะพบว่าในหลายประเทศนะคะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนับสนุนปาเลสไตน์กำลังจัดการชุมนุมเพื่อแสดงพลังสนับสนุนแล้วก็เรียกร้องให้อิสราเอลยุติการโจมตีเขตกาซาค่ะ
Gaza, don't you cry? Palestine will never die. Palestine will never die.
กลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์รวมตัวกันในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นการแสดงพลังสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ ผู้สนับสนุนบางคนนั้นเคยอยู่ในเขตกาซานะคะก่อนที่จะย้ายมาอยู่ในญี่ปุ่นพวกเขาเรียกร้องให้ยุติการทำสงครามยุติการยึดครองแล้วก็ไม่ต้องการที่จะเห็นความสูญเสียไปมากกว่านี้ค่ะ
ที่ออสเตรเลียครับมีการรวมตัวของกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ในนครซิดนีย์นะครับกิจกรรมนี้จัดโดย Palestine Action Group ครับ ซึ่งมีผู้ร่วมการชุมนุมประมาณ 2,000 คน พวกเขาพากันโบกธงปาเลสไตน์โดยมีตำรวจคอยลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยรอบๆพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการชุมนุมในลักษณะเดียวกันที่เมืองแอดิเลดและเมืองเมลเบิร์นครับ
ส่วนในกรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะก็มีการชุมนุมของกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์เช่นเดียวกันผู้เข้าร่วมชุมนุมมีหลายพันคนค่ะเรียกร้องให้กองทัพอิสราเอลยุติการโจมตีเขตกาซา แต่การชุมนุมก็กลายเป็นเหตุจลาจลนะคะเมื่อบางกลุ่มขว้างขวดและพลุแฟร์ใส่ตำรวจตำรวจได้รับบาดเจ็บไป9นายแล้วก็ในเวลาต่อมาตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ15คนค่ะ